ส่งมาร้อยหนึ่งซอยเขาชาวบาทแม่นเลยบ่
มีอยู่บ่พี่น้อง
อันเอาก็ข่อยสิถามความคิดเห็นของเจ้านะเอาลูกเอาเอาเอา
แม่เฮ้ยกำลังว่าพุ่น เออเบิ่งแม่น
ว่าอัน เขาส่งมาอัน ร้อยหนึ่งว่ะ
ร้อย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 บาทนี่บ่
สมมติสมมติเพิ่นว่าร้อยหนึ่งแหละซอยเขาเช้าบาท
อ่า อืมจะเศร้า
เอาเข้าเอาเข้ากระเป๋าแปดสิบว่ะ
อืม
มัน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 แนวไหนความคิดความคิดเห็นของเจ้านะอันนี้บริรวมของคนอื่น สมมติเนาะ
ความคิดเห็นข่อยนะ
อืม โคนเฒ่าแก่ใหญ่ เซ็กเครื่องจ้าเฒ่าแก่ใหญ่เซ็กเครื่องจ้า
ใหญ่
เจ๊ใหญ่จ้าเอ๊ะเฒ่าแก่เนี้ย เฒ่าแก่เนี้ยทำอะไรเหรอ สบายดีก็ลูกสบายดีเฒ่าแก่ เฒ่าแก่ใหญ่เห็นอย่างเด้เซ็กของบ่ เฮ้ย อ่าระวังของทับตีนนะคะเฒ่าแก่คะ โอ้ <laughs> เฒ่าแก่ เฒ่าแก่เช็คของเหรอ อันไหนมันขาดอันไหนมันเกิน ฮะ ขาดเหรอ นะเฒ่าแก่ เฒ่าแก่จะขัดผิวเหรอ เก็บไว้ อ่ะทุจาก่อน ทุจาก่อนทุจ้าอ้าวจะไปซักผ้าบ่บัดนี้ ฮะ อืม เสียน้ำยาให้อันลูกน้องใบบ่ลูกน้องใบไปซักผ้าบ่ ฮะ อืม ฮะเท่าแก่เนี้ย อืม จะไปซักผ้าบ่ อืม อีลอยจะไปซักผ้าบ่ อืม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  เอาเอาตกลงสิเช็คของด้วยสิอันลื้อของนี่นะ ฮะ มีงอดมีงอดอ่ะแมงแมงแมงโอ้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 กัดกัดกัดมาดูโอ้โอ้น่ะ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 เอาเอาเอา เอาเอากัดมันนี่โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยแมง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  ไปหาแม่ไปไปหาแม่ไปหาแม่ไปฮะฮะกัดมาเลยกัดมาเลยกัดมาเลย แมงกัดมาเลยแมงกัดมาเลย แมงแมงกัดเลย
เอาเลย
กัดเลยกัดเลย กัดเลย
เอาเลย
กัดเลยกัดเลย อ่ะถือจ้าก่อนถือจ้า
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้า จ้า
จ้า เฮ้ยถ้าแกค่อยเช็คเครื่อง เอานอนแล้วบัดนี้
อืมมันตัดเลย
ฮะ ตันทางดูบ่
อืม อืมของมันก็ขาดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปหาเงินซื้อใหม่ไปเจ๊
เฮ้ยดึงลงในชุดนะ
มันเขินเลย
ตุจ้า
จ้ากันจ้ากันจ้ากัน
แกนี้เฮานี่ อืมอืมโอ้เอาโทรศัพท์ให้แม่ใบบ่นะให้แม่ใบเบิ่งยัง ให้แม่ใบเบิ่งข่าวบ่
ข่าวเสียบข่าวบ่เฮ้ย
นะ
เสพข่าวบ่
เออเสพข่าว
เบิ่งอ่ะเบิ่งอ่ะเสพข่าวกันมันนี่ข่าวยังแน่มันนี่
นี่ข่าวอย่างแน่
แต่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 โอ้เสือกเรื่องชาวบ้านนี่นา
<laughs> เสียงข่าวออกมาบ่
ข่าวมา
ใช่ลูกใช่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  โอ้ บรรดาเห็บผมบอก
ช่วงยามลมเลยแล้วมันกำลังไหล
เห็บกำลังออก บ่แม่นเห็บงัวเห็บควายเห็บหมาวะ อ่ะ อืมบ่แม่นเห็บงัวเห็บควายเห็บเห็บประเทศหมา เนาะเจนเนาะ เห็บหมาได้ คู่แป้งใช่ปะคู่เยื่อยๆออก เนาะเจนแม่นบ่ลูก ฮะ ฮะฮะฮะ เออเจอเจอเจอ อายายายา โอ้ยลูกสาวข่อย ลูกสาวป้อมข่อยนี่นะ ลูกสาวป้อมข่อยนี่ ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง คนคนบ้านไหนนานที่นั่นนะชื่อนั่นนะ ชื่อยังวะป้อมเอาเลย สารวัตรบ่ อันนั้นกับมักว่าเพื่อนหมู่ขนาดเนาะ ข่อยข่อยเบิ่งนะ ข่อยเบิ่งว่าอันเพิ่นว่าว่าหยังสายบุญบ่ สายบุญต้นทุนของคนอื่นใช่บ่ มันก็แม่นอยู่ต้นทุนของคนอื่นเนาะ ถ้าแม่นของเฮาเฮาสิเฮ็ดบ่ซะเฮาเอาเงินมาใช้ ถ้าแม่นมีข่อยก็เฮ็ดเฮือนข่อยพี่แล้วอันนี้อันนี้ข่อยเว้าส่วนตัวข่อยเด้ออันนี้บ่ได้เว้าแทนไผ <laughs> คือเว้าแต่ข่อยเว้าอันส่วนตัวข่อยนี่จักถูกบ่ถูก อัน เจ้าเจ้า
คนเราเห็นยังไงก็ต้องวาง
อัน อัน
วางวางมีความวางประโยชน์อยู่แล้วเนาะเลย
หาหันดะ สบาย
บุญ
ลุกขึ้นมานี่สิถามนี่
บุญก็ส่วนบุญเนาะ
ลุกขึ้นมานี่สิถามนี่
ทำเนี่ย
เออลุกขึ้นมาสิถามนี่
นี่ว่า นอนบ่รับพี่น้องเอ้ย
พิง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 
มันไม่บ่นอนบ่รับหรอกบ่ได้นอนสองคืนสามคืนมานี่ว่า
ว่าข่อยสิถาม ข่อยได้ข่อยข่อยอันได้ยินตามแล้วเว้านะว่า อันแบบผู้ใหญ่ส่งมาร้อยหนึ่งซอยเขาชาวบาทแม่นเลยบ่
มีอยู่บ่พี่น้อง
อัน เอาก็ข่อยสิถามความคิดเห็นของเจ้านะเอาลูกเอาเอาเอา
แม่เฮ้ยกำลังว่าพูดเนี่ย เออเบิ่งแม่นบ่
ว่าอัน เขาส่งมา ร้อยหนึ่งว่ะ
ร้อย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 บาทนี่บ่
สมมติสมมติเพิ่นว่าร้อยหนึ่งแหละซอยเขาเช้าบาท
อ่า อืม อืมจะเศร้า
เอาเข้าเอาเข้ากระเป๋าแปดสิบว่ะ
อืม
มัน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 แนวใดความคิดความคิดเหตุของเจ้านะอันนี้บ่ได้รวมของคนอื่น สมมติเนาะ
ความคิดเห็นข่อยนะ
อืม
มีแต่ว่าจะคิดได้จังไดเท่านั้นล่ะ
อืม ได้
เศร้าบาทสว่าเอาสมมุติอ่ะเพิ่นให้ไปซื้อเครื่องซื้อของเศร้าบาทมันซื้อได้หยังพี่น้อง
อ่า อืม
คิดเบิ่งก็แล้วกันถ้าสมมุตินะนะเศร้าบาท
เพิ่นว่า
ถ้าสิซื้อก็ได้อยู่น้ำน้ำขวดหนึงอ่ะ
อืมสวัสดีเนาะ
เศร้าบาทสมมุติแค่เศร้าบาทเด้อนี่เด้อ บ่ได้ว่าเกินหันเนาะ
อัน ละบัดนี้แหละ ให้ให้ซอยพันหนึ่งซอยสะร้อยหนึ่งมันมีบ่
อืม
<laughs> ก็ถามความคิดเห็นแน่
ร้อยหนึ่ง ยังแปดร้อยเข้ากระเป๋าสิบ่
บ่สมมติเจ้าโอนมาเด้อนี่สมมติเจ้าโอนมาพันหนึ่ง
อืม
เจ้าบอกว่า ให้เขาเบิดพันแล้วบัดนี้ข่อยจะเอาใช้บัดนี้
อืม
แล้วเวลาอันเอาไปให้นะเจ้า และคนที่โอนมาเขาบ่เห็นบ่
อืม
<laughs> ไปถามแน่
เออข่อยก็งึดคือกันเนาะที่เป็นคนเว้าพี่น้องไอ้นี่ก็บ่ได้ว่าร่วมไผเนาะ
เออ บ่ได้
คนที่ว่าซอยเดือกับคนที่บ่ได้ซอยอ่ะคนที่บ่ได้ซอยเดือดร้อนกว่าคนซอยอีก
เว้า อืม
เอาเว้าตามตรงบ่ผู้อันนี้เนาะแต่ว่าบางเทื่อก็แบบว่า จักสิว่าได้ไรเนาะแบบ เจ้าของบางเทื่อเจ้าของคนที่บ่ได้ซอยให้แบบว่า
เดือดร้อน
เออเดือดร้อนอะไรก็ว่ามักว่าผู้ที่ซอยบ่อยากให้ผู้ที่ซอยนะบ่อยากให้ซอยต่ออ่าประมาณนี้แหละเบิ่งทำนอง
ไปช่วยคนอื่นอ่า อันนี้เฮาก็แล้วแต่ใจศรัทธาของไผของมันเนาะ
อ่าอันนี้แม่ แล้วบ่ยังว่าเป็นหยังแบบว่าเออ อยากให้เปิดสายบุญแล้วเป็นหยังแบบว่าคือเปิดแบบนี้อย่างประมาณนี้เนาะ
อืม
ก็เปิดไปได้จ้ะ
อืม อันนี้เว้าในความคิดของเฮาเนาะคือกันกับว่าเงินผู้ใหญ่ผากมาอันนี้เฮาบ่ได้เว้าแทนไผเด้ออันนี้เว้าในส่วนตัวความคิดเห็นของเจ้าของแล้วก็ที่ฮู้มาเว้าง่ายๆซะเนาะ โอ้ยเห็นนั่น ที่ฮู้มาเนาะก็คือถ้าผู้ใหญ่เพิ่นผากมา หนึ่งร้อยสมมติอันตีชาหนึ่งร้อยดอลหรือว่าร้อยห้าสิบเนาะ
อืม
สมมติว่าเพิ่นผากมาร้อยห้าสิบนี่เพิ่นให้ซาค่าน้ำมูกน้ำมันเฮาห้าสิบแม่นบ่
อืม
หนึ่งร้อยนี่เออเจ้า เอาเงินสดเด้อไปให้เพิ่น สมมติเจ้าเอาไปให้ ถ้าให้บ่ถึงและอันเจ้าของเงินเพิ่นสิว่าจังใด
อืมเพิ่นสิบ่โทษ
เพิ่นก็ต้องคุยกันหลังไมค์อยู่แล้วว่าเอออัน
ผู้ที่เว้าน่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นคือสิบ่คิดดอกเนาะละ
อ่า คือเพิ่นว่าว่าผู้
ไม่ใช่ว่าแบบอืมก่อนสิเพิ่นสิไว้มุกวางใจเพิ่นเพิ่นจะโอนเงินมาให้ก็แม่นสิบ่เรื่องง่ายๆเนาะ
เพื่อเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าว่าผู้บ่ออกชื่อออกเสียงถึงบ่ออกชื่อออกเสียงเพิ่นกะ หลังไมค์คุยกันอยู่ดี
ก็มีเฟซมีไลน์มีเบอร์กันอยู่แล้วพี่น้องเนาะก่อนคุยกันเออให้น้องคนนั้นให้น้องคนนี้อ่า
แม่นก่อนสิโอนเงินมา แบบ แล้วก็มีอีกคนนึงว่า
เพิ่นก็รอเบิ่งคลิปอยู่เนาะ
ไปเว้าไปเว้า เอฟ ซี ต่างๆนานาว่าว่า เอฟ ซี บ่มีสมอง
อืม เอฟ ซี โง่ติโง่
เอฟ ซีโง่เอฟ
เอฟซี ยังฉลาดพี่น้อง
ซีบ่มีสมองเว้าเว้าคำนี้ออกมาได้จังใดจักไผกันแน่โง่
ว่ายังเปิดเปิดหูเปิดตาเบิ่งนี่เด้อ เอฟ ซีคนไทยโอ้ยคนไทยเพิ่นยังฉลาดอยู่แล้ว
เออ และบัดนี้แหละถึงคนใส่กระย่าหาไปเว่าว่าเพิ่นโง่เพิ่นอันนั้นนี่เปิดหูเปิดตาแหละ
เปิดหูเปิดตาเบิ่งนี่เพิ่นให้ตาสว่างแน่บ่
คอยว่าไอ้คนที่เว้านั่นมันเอาส่วนใดคิดเนาะพูดถึงอะนะสมมติว่าเออคอยฝากให้เจ้าเด้อพันหนึ่งนี่เออสมมติเอาคอยเป็นคนฝากให้เจ้าพันหนึ่ง
แต่คนอื่นเขาบ่ฮู้เนาะ
เออแต่คนอื่นบ่ฮู้แต่ว่าอันที่
คนอื่นอาจจะว่าตอนหน้าไม้เฮ็ดเอาให้
เอาให้
ครบบ่หลังไม้เฮ็ดดึงออกบ่ฮู้
เอาให้ครบ เออกะ
แต่ว่าก็มีฮู้มาอยู่พี่น้องเอ้ย
มี มีอยู่ว่าฮู้
ก็บ่ได้ใกล้บ่ได้ไกลจักอยู่เนาะ
อ่า คนในบ้านเฮานี่แหละ
อืมอันนี้คัก
อืม อันนี้อันนี้บ่แม่นบ่แม่นอันนั้นเว้าเด้อนี่
แต่บ่อยากเว้าซื่อ แต่แค่อืมแค่บ่อยากจักเนาะ
ก็คือ ก็คือโตโตคนที่อันเขาไปมอบเงินให้ได้รับเงินน่ะ
เขาได้รับ อืม
แล้วก็
นี่หน้ากล้องเบ้า
อ่า
ว่ามอบเงินให้แม่
เอาให้เขาเบิด แล้วพอปิดกล้องแหละไปดึงคืน
อืม
เอาแบ่งกันเบิดอ่าไปไปจักคนแบ่งกันเบิด
อืม
อ่าอันนี้เขาเว้าเองเขาก็บ่ได้ฮู้เนาะถ้าเขาบ่เว้าอันนี้คนเขาก็ฮู้จักกันเนาะ
อืม
อันนี้เจ้าเจ้ากับข่อยแล้วว่าได้ยินตอน
อืม
เนาะเขาไปสองคนตอนนั้นเนาะ
อืม
อันเอื้อยเราเป็นคนสอนเองเนาะ
อืม
อันนี้เขาก็บ่ได้เว้าว่าไผแต่ว่าเฮาฮู้แต่ว่าเฮาก็ยังเว้ากันอยู่เอ๊ะบ่นะแต่ว่าในในที่เฮาฮู้นี่มันบ่ได้แม่นแบบนั้น
อืม
อืมเอาให้เขาเท่าใดก็คือเท่านั้นบ่แม่นว่าคือคนคนที่อันเพิ่นให้สร้างให้นี่เพิ่นก็ได้คุยกับคนที่นั่นคือกัน
อ่าแท้ว่าที่จริงนั่นตอนนั้นเพิ่นให้นะทางผู้ใหญ่เพิ่นอาจจะเห็นอยู่เห็นในคลิปว่าให้เพิ่นแล้วเออแท้ๆแบบพอปิดกล้องอ่ะมาปันเอาปันกันเอาคืนว่าเอออืม
อ่า อืม อืม ดึงคืน ไปจากคน ปันเท่ากันเบิด
ต่อกัน
อ่าอันนี้อันนี้เฮาได้ยินอันนี้อันนี้เฮาฮู้อันนี้ได้ยินแต่ว่าเฮาก็ยังว่าบ่นะมันมันบ่ได้แม่นจังซี่เออเขาก็บอกเออแม่นจังซี่อหลีอ่าเฮาก็เลยว่าอ๋อเป็นแบบนี้เอง
เธอได้มาซำนี้ที่แท้จริงเพิ่นให้ซำนี้ซำนี้บ่ตอนสุดท้ายบ่ได้ละลำพันลำห้าร้อยลำสองนี่นะ
อ่า อ่าก็เลยว่าอ๋อเป็นแบบนี้เองเหรอเขาไม่น่าล่ะเขาถึงว่าคนอื่นแบบซี่เนาะเขาคิดแบบซี่นี่เองว่ะแต่ว่าอันนี้ผัดมันบ่แม่นแล้วถ้าว่าเพิ่นผากมาเนาะสมมุติว่าบางคนเพิ่นก็สิให้ค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะบางคนเพิ่นบ่ให้เลยก็คือบ่ได้แม่นบ่
อืมก็แล้วแต่เพิ่นอันนี้เนาะเพราะว่าเฮาเป็นเฮ็ดว่า
อ่าก็แล้วแต่เพิ่นอันนี้นะ เพราะว่าอันนี้มัน
คือว่าง่ายใช่ทางเพิ่นเออเบี้ยของเฮาแล้วก็เฮาก็มีประโยชน์ของเฮาในในวิวของเฮาแล้วก็ทางเพิ่นก็อัน
เป็นเวียกเพิ่น ยอดวิว อืม
อันได้บุญของเพิ่นที่เพิ่นช่วยมาเฮาก็ไปให้ผู้ผู้ที่ยากจนเนาะ
อืม อืมก็คือกันเพิ่นว่าว่าอีหยังว่าการที่อันร่ำรวยไปซื้อรถซื้อรางเอาเงินผู้ใหญ่เอาเอาแบบใดข้อยบ่เข้าใจ
อันนี้ก็ไป
อันนี้อันนี้ก็แบบ
เห็นบ่เพิ่นว่าว่าอย่างว่ามีนะว่าทีมงานทีมงานบ่เตียงบ่คือว่าว่าบ่เตียงเนี่ยเพิ่นว่า
อันเฮ็ด
ว่าผู้ใหญ่ซอยเข้ามาว่าเป็นล้านล้านบาทนะไผไปซอยเป็นล้านล้านบาทนะพี่น้อง
อันนี้ถึงสิซอยบ่ซอยก็เรื่องของเพิ่นอันนี้
แม่น
อ่ะแล้วแต่เพิ่นใจอยากให้
อืมเฮาก็บ่ได้ไปเรื่องคอไผเนาะ
เพิ่นฮัก เออเพิ่นฮักสมมุติว่าเออลูกฮักข่อยน้องฮักข่อยเพิ่นอยากซอยมาเท่าใดแสนอ้าวเพิ่นก็บ่ได้ว่าให้เอาไปซอยตัวนี้เพิ่นซอยเฮา
อืมทางครอบครัวของเฮาติ
เออก็มีตัวนี้ เออถ้าบอกตรงก็มีตัวนี้ ก็คืออันเว้าเว้าในส่วนตัวของเฮาเนาะเฮาคือเฮาบ่ได้ไปซอยเรือไผนี่เมื่อยแล้วบ่
เออ
อันเฮาบ่ได้ไปซอยไผนี่ คือเพิ่นซอยมาให้เทือนเฮ็ดชานเฮาอ้าวเพิ่นซอย
อืม
เพิ่นให้เฮาก็คือเพิ่นฮักเฮาแต่เพิ่นให้ผู้อื่นก็คือต้องเอาไปให้เขาบ่แม่นว่าเอ้ยสิซอยอัน
ผู้ว่าง่ายก็ผู้ว่าว่ามีแม่ฮักก็คือบ่ฮักแท้ๆเนาะแบบเออแบบเว้าคิดว่าซุมเจ้าก็คือสิบ่เข้าใจมีคนฮักคนนั่น
อืม เออ และ ถึงเพิ่นสิเออให้เป็นล้านเป็นสิบล้านยี่สิบล้านอ่ะเพิ่นให้ข้อย เพิ่นบ่ได้ให้เอาไปซอยคนอื่นอันนี้คือเพิ่นว่าให้ส่วนตัวของลูกเด้อหรือว่าส่วนตัวของน้องเด้อแม่นบ่ อันนี้คือของส่วนตัวไผของส่วนตัวมันนั่น
เฮ็ดได้เฮ้ยเฮ็ด YouTube ได้เฮ็ด YouTube สองสามเดือนได้รถติดรถใหญ่คุณคันคัน
เว้าไปซังข่อยก็ได้อยู่ รถยางได้ มีหยังโอ้ยแม่เว้าพื้นคนนี่กำลังม่วนบ่ได้เว้าพื้น นอนบ่หลับกินบ่แซ่บ เออ เมื่อยเด้ให้แม่เว้านี่กว่า แม่อยากถามนี่นะว่ามันแม่นบ่ แม่คือบ่เคยเห็นจักเธอแบบนี้นั่นนะ เข้าใจบ่ลูกเอ้ยอยู่ให้แม่เว้าแน่ อยู่ให้แม่ถามแน่
แม่นบ่ติ
โอ้ย คนที่เพิ่นสิโอนเงินโอนคำให้ก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิเออคุยกัน
แม่นสิคุยได้สองสามคำติเบิ่งอู้ยเพิ่น
เห็นกันด้ำ มือ มือวานมือก่อน เพิ่นฮู้เบิดจำนวนเงินผากมาเท่าใดเป็นเงินกีบเท่าใดเป็นเงินบาทเท่าใด อันเว้าว่าอันเอฟเว้าว่าอันเพิ่นโง่จังซั่นจังซี่อันคนเว้าหั่นบ่มีสมองคิด ขนาดเฮาบ่ได้ร่ำได้เรียนเฮาก็ยังฮู้ ว่าเออมันสิเป็นไปได้จั่งใดตอนเขาเอาไปเขาก็ฮู้อยู่ตอนซื้อเครื่องซื้อของ ซุมื้อนี้บ้านเฮาของก็แพง
เงินแสนหนึงน่ะ เข้าห้านเดียวเบิ่นเบิดเลย มึงเชื่อบ่
โอ้ย
ห้านเดียวบ่พอซ้ำเงินแสนหนึงน่ะ
บ่พอ
ไก่ก็ตัวละเท่าใดแสนห้าแสนเก้าแสน
แสนปลายแหละโตนึงก็ได้ไก่ย่างไก่ปิ้งก็ได้ คือการก็เพิ่นว่าว่าอ่าใช่มันสิเอาเงินมาแต่ไสสร้างเฮือนสร้างซานก็คือเงินยอดวิวพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งในก็ว่าเท่าสแนลติ
อืม
เบิ่งในยอดวิว
เงินยอดวิวค่ะเงิน YouTube บ่แม่นเงินผู้ใหญ่เด้อจ้าอันผู้ใหญ่ก็ส่วนหนึ่งที่เพิ่นให้ค่าอยู่ค่ากิน
แล้วก็แม่นที่ว่าเฮา
บ่ได้ประมาท
โอนมาติ
เออบ่ได้ประมาทค่าอยู่ค่ากินค่าน้ำมูกน้ำมันน่ะได้แท้ ผู้เพิ่นให้เพิ่นก็ให้ บ่ได้ประมาทผู้เพิ่นให้ก็ได้บ่ให้เฮาก็บ่ได้ว่าหยังเขาก็ได้เงินยอดวิวนี่ได้ได้แน่ๆได้แน่ๆอยู่แล้ว เนาะ คือเวียกคืองาน คือกันกับเพิ่นว่าว่าอิหยังสายบุญแต่หวัง ผล อ้าวสายบุญก็บ่ได้กินขี้เด้อสายบุญก็กินข้าวกินน้ำคือกัน อันนี้ข่อยเว้าเองอันนี้นะ <laughs> โตเขาน่ะบ่ได้ฮ้อนดอกแต่ว่าข่อยพังเนี่ยมันขะแม่งขะแม่งหูข่อย โตเขานะเขาบ่ได้สอดอกบ่ได้สนดอก แต่ข่อยพังเนี่ยมันมันบ่แม่นแบบซี่หั้นนะ ก็บ่ได้เข้าข้างไผบ่ได้
เพราะว่าเพราะเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นช่องน้อยเด้สองสามเดือนได้กดเงินเทื่อหนึ่งเด้
เออ เออ
แต่แต่ว่าความคิดแต่เออสิได้เงินแบบไหนเป็นหยังคือบ่ได้อีก
สิได้เงิน สิได้ซำใดเออเงิน YouTube สิได้พอซำใด
อืม
เงียบได้ไหมลูก
มันอยากเว้านำนี่ก็ได้
แม่กำลังพูดอยู่นะลูกจ๋า เวลาเว้าเวลาอธิบายอย่างลูกก็บ่ได้อยากให้อธิบายเลย
ลูกว่าจะเว้าพื้นลูกว่าตบปาก
เมื่อยใช่บ่ลูกเมื่อยบ่โอ้
จ้าจ้า
อ๋อปล่อยให้เห็บให้หมัดมันเกาะไปสิบ่ลูกบ่แล้วฝ่ามือฮีดแล้วมัน ใช่ดูดเลือดเหียงโอ้ย
เด็ดหัวแล้วติ ไต่เข้ามาเฮือนหนูอู้ต้องเด็ดหัว
เด็ดเด็ดบ่ตายก็มีแต่เผาไผ่หั่นแหละ ว่าพื้นว่าถ้าสิเว้าอีหยังมากก็ได้เนาะ
กับผู้ที่บอกมาเนาะว่าง่ายว่า
เว้าว่าบ่บ่คิดหั่นนะ
ชายบุญวันโคก
มันจักคนที่เฮ้ย
ยูทูบ บัดนี้มันไผบัดนี้
อืม
แล้วเป็นหยังคือบ่เว้าจะแจ้งออกมาชื่อว่า
คือบ่เอาออกมามันโลดดิ
อืม
จะ
เปิดเผยแล้วถึงจะจะเฮ็ดเขานะ
จะออกมาเพื่อหยังเนาะ
อืมเพื่อ เอฟ ซี สงสัยอะไรเขามาเบิ่งยอดวิวสิบ่
เอา บ่แม่น เอาออกเอาออกมาโลดแบบว่า เขาสิได้เออ อธิบายแบบใดแบบใดก็แม่นบ่
อืม
สิได้ฮู้เจาะจงผู้ใดอันนี้ YouTube สายบุญบ้านโคกหมายความว่าเบิดบ้านนะ เฮ็ดหยังกับกระเป๋าแม่นะบ่ เมื่อยเด้ อืม ข่อยข่อยบ่ได้อยากเว้านะข่อย ข่อยพังแต่ข่อยข่อยขี้เกียจเว้าอิหยังก็คือบ่ได้ถูกจักอย่าง อันนี้ก็อันผู้นั้นก็เทื่อนึงแล้วเนาะ อันขี่ลาดนกลาดนกสังกะสีนะ
อืม
ขี่ลาด
เป็นหยังสุดท้ายออกมา
สังกะสีนะ ผลสุดท้ายก็
ขอโทษด้วยหายช่องช่องคือหายได้บ่เลยคือบ่เห็นเลย
อืม อยากเว้าอยากก็แบบว่าอยากเว้าพื้นหมู่แหละวิวขึ้นสิบ่ประมาณนี้บ่ อย่าเว้าว่าบ่อิจฉานะบ่อิจฉาสิเว้าเพื่อหยังอยู่ซื่อๆคือแขวทั้งเทิงนี่เป็นหยัง โอ้ยเว้าอะไร ข่อยก็บ่ได้ทำบ่ได้เฮียนดอก แต่ว่าสมองซำนี้ก็ยังคิดบ่ได้บ่คิดไปได้ยังได้ให้มาร้อยหนึ่งไปซอยยี่สิบบาท ที่แปดสิบเอาเข้ากระเป๋าเจ้าของเขาเอาเข้าเบิดกระเป๋านั่นพูนปฏิไปซอยพูนเขาจกออก
อืม
บ่ใส่กระเป๋าเจ้าสิใส่สาย
ไปเฮียเงินเพิ่นอีกบ่แฮงได้เป็นโทษดิ
เออมันเหียเงินเพิ่นอีกยังแตกเป็นโทษ เนี่ยกระตุ้นนี่บ่หึ <laughs>
เจ็บตำหัว มันแบบมีมีกับเพิ่น
โอ้ ย จะมาตีหัวลูกข่อยบ่ ข่อยก็เงืดคือกัน กับคำเพิ่นว่าว่า มันก็ได้หลายเออสะสมกันเท่านั้นเท่านี้ ได้หลายหมองใดวะ
อืม
แล้วเขาเอาเงินไม่ใช่ไปไปสั่งไปซา
แต่ว่าแต่แรกอ่ะเอามันมันก็สิมีเดี๋ยวผู้ใหญ่เป็นช่วยเข้ามาเลยวันนี้เฮาอ่าค่าน้ำมันน้ำมันเทื่อละร้อยเนาะก็เก็บสะสมไว้แต่กี้มันก็เครื่องของบ่ได้แพงแบบนี้เนาะ
อืม อืม แม่นมี มีแน่นอน อืมมีแน่นอนอันให้เทื่อละร้อยสองร้อย
เทื่อหาสิบพันติ
เทื่อละห้าสิบอืมห้าสิบหกสิบมีเบิดพ่อแม่พี่น้องเลย
เก็บไว้สะสมไว้ก็มี แต่ว่าเดี๋ยวนี้ YouTube มันก็หลายแล้วมันก็
บ่ได้ว่าว่าอันเทื่อละร้อยสองร้อย
อืมวิแบ่งไปก็มีเนาะ
บางคนได้หลายแสน
อืม
อันนี้คือเพิ่นให้เด้ เพิ่นบ่ได้ว่าให้ไปช่วยเหลือเพิ่นเอาให้
เพิ่นน่ะถูกชะตาเนาะ
อ่าถูกชะตาเป็นพ่อฮักอ้ายฮักแม่ฮักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะท้องกับเพื่อนชาติแล้วก็ย้อนเพิ่นเว้าง่ายๆซะไป
อืม
บ่แม่นว่าบ่ได้บ่ได้ประมาท
ปรุงคนชื่อทองให้ยังมีเด้อเฮ้ย
โอ้ ย
พาเขาหันทองก็ยังมีดิ
ชุด เออชุเจ้าก็เบิ่งนี่ก็ว่าก่อนสิเว้าอีสัง อันเงินที่เขา
แต่ว่าแม่นแต่ว่าแม่นเฮาแล้วว่ะ
เออบ่แม่นเฮาแต่ว่าเฮาฮู้
เออแต่เฮา
แต่ถ้าว่าอัน
ความเพิ่นฮักความเพิ่นแพงนะ
เออแต่ถ้าว่าอันเพิ่นสิเอาเงินผู้ใหญ่บ่
คิดเบิ่งกระเป๋าแหล้วบ่เคยได้ใส่ยังได้ใส่เลยพี่น้องเลยคิดว่าซำนั้นแหละ
เออ กระเป๋าเพิ่นผากมาให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เคยใช้ของประเทศนอกกระเป๋า เอ็ม ของ เอ็ม เค กระเป๋าลุย บ่เคยได้ใช้ถ้าใช้ก็ของตลาดบ้านเฮานี่แหละของก๊อปนี่
เอ้าเก้าสิบเก้าพันนี่บ่ฮอดร้อยซ้ำข่อยสั่งมาดิ
เออ นี่เด้นี่พ่อแม่พี่น้องเก้าเก้าเก้านี่เด้
ว่า
อันนี้ซื้อพายเลนอันนี้
ว่าเป็นอยู่เฮือนแม่นี่คักแล้วสามสามยัง
อืม สามสามใบแสนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ร้อยกว่าบาท
ซื้อเองนั่นก็จะประมาณนั่นแหละ อันนี้เพิ่นซื้อมาให้ผัดเสียดายบ่อยากพายนี่เด็กก็พายแบบซี่นี่ เก้าสิบเก้าพันเนาะอืม
ค่าข่อยซื้อยัง
ถามว่า
เก้าสิบเก้าพันกับประมาณร้อยกว่าบาท
ความเพิ่นใจดีความเพิ่น อยากให้เฮาได้พายนั่น แต่ว่าเฮากะบ่ได้ซีเรียสดอกกับมัน อันนั้นน่ะแต่ว่าเว้าก็เว้าให้มันถูกแน่เว้าก็ได้ใหญ่แล้วตะ เฒ่าแล้วก็ได้ เฒ่าย้อนเกิดโดนซื่อๆบ่บ่ได้เอาสมองมานำบ่ คอยบ่เป็นอืมอันนี้คอยเว้าตามคนบ่เป็นหนังสือแล้วบ่ได้ทำบ่ได้เรียน
อืม
เว้าแบบตรงๆเลย เนาะ
เว้าบ่ได้คิดว่า
เนาะเว้าแบบบ่ได้คิดเพราะว่าบ่ได้เรียน
แบบว่า บ่ได้เรียนติเว้าจักอันการหยังการศึกษาบ่
เออ ความ เมื่อบ่มีการศึกษามีแต่ว่าอยากเว้าเว้าโลดแต่ว่า คิดได้จังได
ทึกบ่เว้าไปเลยดิ
อ๋อ สมมุติเนาะ เจ้าผากเงินเมื่อให้แม่เจ้าอ่ะเว้าง่ายๆ
อืม
แสนหนึ่งแล้วค่อยให้แล้วชัดสาวพันค่อยเอาเบิดแล้วแล้วเจ้าสิบ่ถามแม่เจ้าบ่
เออแล้วแม่แม่ข่อยสิบ่โทรถามข่อยบ่
เออ ใบมึงคือให้เงินกูแสนมึงให้กูเท่าไหร่อ้าวให้เจ้าแสนหนึ่งอ้าวมันคือมาให้เฮาสาวพันอ้าวแล้วบัดนี้เฮาสิเฮายังสิผากให้เขาต่อบ่บัดนี้เจ้ายังสิผากมันข่อยบ่
อื
จังสิผากเอาเมื่อให้แม่กูแน่เอาเมื่ออีกก็ให้สาวพัน
อืม
ที่เหลือเอาใส่กระเป๋ายังสิผากอีกอยู่บ่บัดนี้ หาดมันก็แบบสั้นแหละอย่าเฮ็ดของแม่อันนี้นั่น
ไม่ได้ว่าอ๋อมึงสร้างเหตุแท้เลยเนาะ
เออสร้างเฮ็ดแท้กับเทื่อเดียว แล้วก็มันมันก็บ่ได้ไว้ใจผู้ใดบัดนี้
นั่นนะ
คนเฮาน่ะ เอาสมองส่วนใดคิดเขาเฮ็ดมาปานนี้ล่ะ
เออ เดี๋ยวลูกค้าลูกค้าจะหัวแล้ว
เอา ตามสบาย
จ้า อยากว่าอย่าง
เวลาเว้าช่างนี้ซ้อสรอสะเร
อัดปากไว้วันนี้นี่แก อัดปากไว้แล้ว
สรอสะเร เขาให้อัดปากสิอัดหัว เก็บใส่กระเป๋าคือเก่าไม่ให้แม่นะโอ้ยเมื่อวานนี่ก็หาลิปสติกเบิดมืดเว้น
ผู้ เอฟ ซี กับผู้บางคนเพิ่นหากวงเตียงแพงบางทีก็เพิ่นก็ไปคอมเมนต์ตอบให้นะผู้บางคนที่ว่าสร้างกับบักเตียงอย่างนี้นะพี่น้องเนาะในช่อง
อืม อืม เว้าต่างๆนานาแหละ
ความคิดแต่ละคนมันก็บ่คือกันแต่ก็มีคนหักคนแพงคนสร้างคนเกลียดแน่นะ
แต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ ว่าละลิ้นกับฟันเฮามันก็ยังกัดกัน สิให้คนแพงเฮาเบิดน่ะมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกแต่ว่ามันก็บ่สร้างเฮาเบิดดอก ก็คือกันกับเขาแหละเฮาก็บ่ได้แพงเขาคือกันแหละ เว้าถึงบ่ได้เว้าไผดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เว้าเห็บหมูเห็บหมาแถวนี่แหละ มัก เดี๋ยวจะเอาไปจูดไผ่อยู่นี่
มื้อนั้นได้เห็นไตมารอจนแท้ตกจากมาจากต้นต้นเลือดแดงคือเนาะ
ตีน ตีนทืบรถบ่
อืม
<laughs> คิดเห็นหน้าบ่ <laughs> คิดเห็นหน้าเห็บหมากอดกอดโปดอยู่บ่
เพราะลายลายแดงจริง
ว้าย no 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 อาสาทองกับบ่มีอย่างไรหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาอยู่ในห้านคือเก่ามื้อนี้อยู่กันสามคน แม่ลูก
น้องบิวก็บ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้อง
แม่น้องบิวก็บ่สบายบ่ได้ไปโรงเรียนก็อยู่
เว้าแข้งเว้าขาเว้าแข้งกัน
นี่แหละ อยู่ห้านอยู่หยังนี่แหละก็มา ซอยเพื่อนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าเงินน่ะไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแต่ก็บ่ได้ขายดิบขายดีดอกอันงานหลักๆก็คือนี่แหละตัวนี้แหละ ตัวยองๆอันนี้แหละนี่งานหลักอันนี้นะ งานนั้น <laughs> เสริมกันนี่แหละ ขายปลอกปอกแป๊กไปนี่แหละ ก็บ่ได้พอหั่งพอมีดอก
ขายขายข้าวเออขายอันขายอัน
อืม
ยังได้ข้าวมื้อแดงบ่ออกมื้อเช้าบ่
ออกมื้อเช้าเอาเข่ามื้อแลง <laughs> อันนี้แม่น เข่าเข่ามื้อเช้าเข่ามื้อแลงก็ออกเบิด
ข้าวมื้อแดงข้าวมื้อแดงออกมาแล้ว
<laughs> เออ เขามาขายให้กินอีกอะ มาเจ้าน้ำเจ้าในให้ก็ซื้อไปเบิดเนาะเงินมื้อนี้ยังบ่จุบซัก
อืม
ขายไปเพราะว่าบ่ได้อยู่เฮือนซื่อๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าตรงๆโลดเนาะของซ้ำ กำไรเล็กๆน้อยๆกินแล้วก็แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนึงลูกสาวเอามาจักว่าจักอัน
อืม
แค่ว่าเออบ่ได้ไปซื้อหม่องอื่นซื้อๆแหล้วซื้อมาไว้เองแหละ <laughs> ก็บ่ได้มีหยังหลายหรอกสาวทองอาจจะเว้าบ่ม่วนหูไผก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องสาวทองก็สิเป็นคนแบบนี้แหละ เว้าอีสังก็สิเว้าตรงๆโลดเว้า อาจจะเว้าบ่ม่วนเว้าแข็งๆแหน่จักหน่อย <laughs> อู้ยมา มาเช็ดให้แน่ ว้าย ว้าย
ใส่ชูมือป่นเธอค่ะ
ว่าไปไว้แล้ว ไปเลยเด้อสบายดีเด้อ ตูจ้าบ๊ายบาย